สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยได้ไหม หนูขอเปิดเพลงก่อน มีใครน้ำพริกใครหมดแล้วบ้าง น้ำพริกใครหมดแล้วบ้าง มาซื้อกัน มาซื้อกัน ดูออกไหมว่าสระผมมา ดูออกไหม มาซื้อกันเถอะ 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 ลองทำทรงผมที่มันแบบ <gasps> ไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆเราตั้งใจมาก มาซื้อกันเถอะ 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 ผมพอมันตั้งใจมันจะไม่สวยนะ พอไม่ตั้งใจแล้วมันจะสวยนะ นี่หนูกำลังกินยาอยู่นะคะ เพราะรู้สึกว่าออกฝุ่นแล้วแบบเจ็บคออีกแล้ว อร่อยดีชวนป่วย ชื่นคอ ร้อน Hi from Canada Hi ทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยนะคะ วันนี้หนูมา2ชั่วโมงนะคะ ทบกับวันนั้นที่บอกจะมาแต่ก็ไม่ได้มาเนอะโอ้ย thank you for the gift guys ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ถ้าสมมติว่าไลฟ์2ชั่วโมงก็จะเป็น5ทุ่ม หนูก็จะได้นอนประมาณเที่ยงคืน พรุ่งนี้หนูก็ต้องไปซ้อมร้องเพลงตอน10โมงเช้า น้ำพริกหมดหรือยังเนี่ยมาคุยกันหน่อยเร็ว ข้าวยังไม่ได้กินแต่ว่านี่ จะแกะ อ้อ thank you จะแกะอันใหม่นะคะ จะแกะอันใหม่ อ่ะ ตั้งสินค้าใช่ไหม ได้ อ่ะ จบ ไม่เป็นไร 2 ชั่วโมงก็ได้ ไม่เป็นไร เพราะต่อให้หนูลงไลฟ์หนูก็ไม่ง่วงอยู่ดี อ่ะ ร้อน กินข้าวยัง ยังคะ เดี๋ยวกินน้ำพริก หนูไอเพราะอะไรรู้ไหม หนูไอเพราะฝุ่น เพราะวันนี้แค่หนูออกไปไลฟ์ที่ ข้างหน้า ข้างนอกอะ แสบคอมาก แล้วก็ไออีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ไอมาแบบ2 วันแล้วอะ พอออกไปแล้วมันก็ไอ มันไม่ใช่เพราะน้ำพริกหรอกทุกคน มันเป็นเพราะฝุ่น ทำไงดี จะเปิดเพลงนี่หว่า วันนี้เป็นไงบ้างทุกคน หาเพลงก่อน สั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าหนูต้องกลับภูเก็ตหรือเปล่า น้ำพริกมันกระตุ้นเหรอ งั้นไม่กินแล้ว งั้นกินยา กินอะไรดีอะ กินอะไรดีอะ โอ้มันลึกกึกกึโย่ วันนี้คือสิ่งที่เด็กวัด เธอทำให้ระหว่างทางฉันดูสวยงาม โชคดีที่มีเธออยู่ หาเพลงก่อน เลื่อนไป เอ้า เลื่อนไปเจอ มีคนรีแคปซีรีส์ วันศุกร์นี้นะคะ ทุกคน EP 4 จะมาแล้ว จริงๆลุ้นมากว่าจะเป็นแบบไหน เพราะว่าพล็อตเรื่องคือแบบเปลี่ยนหมดเลยฟังเพลงอะไรดี เนี่ย ตอนอยู่คนเดียวนะ มันฟังออกนะ คิดออกนะ แต่พอจะไลฟ์แล้วมันคิดไม่ออกนะ พูดอะไรไม่รู้ไม่มีใครรู้พูดอะไรพูดอะไรชุมพามารีบตังกุทาทาเลยมีดาวเพียวจำไม่ใช่อันเดอร์เวเต็มคาสวามันสิบคุณดูคอพิดอ กลิ่นดอกไม้คืออะไรเอ่ย เพลงกลิ่นดอกไม้ Hi international fans, how's your day today?
ฝังตรึง
ใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้า
แม้
ไกลจนสุดฟ้า
ยังคงรอ พบเธอ
How's your day? I'm drinking Thai medicine because I really hurt my throat because of the pollution out there, PM 2.5.
ฉัน ยังจดจำวันที่ได้เจอเธอ
ที่ได้เจอ เธอ
กลิ่นจาก
เอ้า ทำไมเสียงคนร้องเหมือนคนที่ร้องเพลง เพราะเธอคือพรหมลิขิต ทุกคนดูนี่นะ เห็นนี่ไหมแดงๆเนี่ย หนูไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละดูดิ ดีดั้งไม่เบี้ยวอ่ะ ใช่ไหม ว่าแล้ว ว่าทำไมทำนองมันคล้ายๆ ฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้า จนสุดฟ้า พบเธอ วันนี้พี่เมย์ทักมาถามว่า วันนี้ไลฟ์ขายน้ำพริกไหม เอาน้ำพริกเพิ่มไหม บอกว่าหนูยังมีอยู่ พะโล้อึบหมีอยู่จ้า เขาร้องเพลงหรือเขาแต่งด้วยอ่ะ จะบอกว่าเพลงที่เขาแต่งอ่ะ เพราะมากนะ จริงๆ ทำนองอะไรอย่างเงี้ย เก่งมากเลยค่ะ ดังแน่นอนเพลงนี้
ตัวฉันเมื่อถึงคราวต้องห่างกัน พบเจอ
I'm 172 tall.
ล่องลอยจางหายว่า
น้ำพริก200แล้วเหรอ
พัดหวนคืนกลับมา
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า หนูห้ามใช้เสียงเยอะเพราะว่าช่วงนี้หนูต้อง save เสียง พยายามอย่าให้ร้องเพลงที่มันเสียงสูงเยอะตอนเนี้ย Depends 173 172 it's up to the feeling right now.
จากลา หายไป
ได้กลับคืนมา
ทำให้ฉันได้เจอ ผู้คนแตกต่างรอบกาย ในโลกที่แสนกว้างใหญ่ แล้วทำไม เหตุใดต้องเป็นเธอ ที่ฉันและเธอได้เจอ
ไม่ฟังไม่ฟัง
กัน
ถ้าอยากฟังก็เข้าไปฟังได้ ไม่ฟังเพราะจะร้องไห้ How are you? I'm fine. จะเลี้ยงแมวไหม คิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะเลี้ยงแมวนะคะ เนื่องจากว่า 1 เราเช่าห้องเขาอยู่ แล้ว โซฟา ม่านต่างๆก็เป็นของเขา ก็เลยคิดว่า ไม่เหมาะอีกอย่างหนึ่งสัตว์เลี้ยงเรานะคะ พะโล้ก็คือ มันนิสัยมันคือแบบ สันโดษอะ เข้าใจปะ มันเป็นกระต่ายสันโดษ มันคงจะ คือเราเลี้ยงมันเรารู้ไงว่ามันนิสัยยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะซื้อ คือเคยคิดจะซื้อกระต่ายอีกตัวหนึ่งให้นาง แต่ว่าคิดไปคิดมา น่าจะไม่ work เพราะนิสัยนางไม่ชอบเข้าหาใคร หมายถึงว่าไม่ชอบเข้าหาสัตว์อื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ดีกว่า รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้า แม้ไกลจนสุดฟ้า พักก่อนหนูกินได้ไหมนิดเดียวนะคนจะได้เชื่อว่าหนูซื้อมากินจริงๆ
ไปนอน
พี่ฟ้าไม่ได้บ่นคิดถึงหนูพี่ฟ้าบ่นคิดถึงแฟนคลับฟังดีๆ
หยุดจะหยุดจะหยุดจะ
หยุดจะหยุดจะหยุดจะ พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลูกหลานอย่าไปทักก่อน
พักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อน
พูดมันหล่อนมันอยากคุมน้องคนกลับไปนอนนอน
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมาอยากคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะพักพักพัก
ฉันกลับไปพักก่อนแล้วจักจักจักเธออย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเลยจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธ
เลยรีบจุดแอมไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนนะใส่เสื้อซ้ำซ้อนจนจะเห็นน้ำยันแต่มึงควรกลับไปซักก่อนใส่เสื้อไปร้อนแต่นะผู้ชายที่บอลฉันแต่งหน้าสะอาดแต่อีกสักพักก็ร้อนก่อนและเอล my god นี่ฉันนี่หรือไรโนโนหาพวกผู้ชายไอเซนเอล my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะตายแล้วหายเหรอแล้วแล้วควรหยุดหาหรือว่าเอาเวลาไปจ่อยหมอนะว้ายไม่ได้เหรองั้นพวกเราควรหยุดจักแล้วก็กลับไปพักก่อนนะ
พูดไม่รู้ไม่รู้ไม่แค่รู้พูดอะไรพูดอะไรจะพามาเลยไปตามมันใครใครเลยแล้วทำที่เอาไว้
You always doing nothing but comes and walk มึงดูสิ What can I do? Fuck it up. ก่อนแม่บอกให้เธอพัก
กินนิดเดียว
ผ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อน
หิวอ่ะ
น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมาอยาก
ลืมสั่งข้าวอ่ะ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมาอยากคุณน้องคนกลับไปนอนนอนนะไปต่อไม่สะดุดเรื่องผู้ชายไม่มีหยุดหลุดจากคนนี้มึงควรพักก่อนสักนิดก่อนที่เขาจะทำให้หัวใจมึงเป็นพิษคิดจะพักก็คิดแค่แต่คิดจะสักก็ please ไงคิดจะยังให้พักไม่ได้คิดจะรักให้ทักแชทแค่คิดถึงหนูมีอยู่ในวัยพี่พี่สุด RIP บิลลี่ไม่ได้ไม่ได้ดีใส่มึงก็ผสมพูดเผาเพื่อนต้องมาเสาธงแอบแล้วทำเป็นพูดแล้วก็ขอให้เหลือชมมึงอย่ามาต้องพูดมาเดี๋ยวเจอพลังที่หัวนม
นี่กูหลอกดูสักแต่พูดพูดนี่พูดนู่นเร็วแลหูแลกระแสรูดูแลคูณแต่ให้มีหัวรุดถ้ามึงพูดไม่จริงก็ขอให้มึงมาช่วยช่วยพูดพูดพูดไม่ได้ชอบเคยให้มีพาล้อหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องคุณกลับบ้านไปนอนนอนอยู่
bitch talking shit คนไหนมาเป็นโซนฮอตพักที่พักพักการที่จะรักพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนเรามาอยากคุณน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนเรามาอยากคุณ
ไม่กินแล้วโดนดุอีกแล้ว
แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนเรามาอยากคุณน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้
วันนี้ที่อะไรอ่ะ
พูดเหมือนเรามาอยากคุณน้องคนกลับไปนอนนอนนะ ก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุณน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุณน้องคนกลับไปนอนนอนนะ
โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
อิงฟ้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ 21โอเค หมดอายุ 19ค่ะ <laughs> กินอะไรไม่ได้เลย หิวข้าว เปลี่ยนเพลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีใคร move on ออกจาก RCA นะคะ ไปค่ะ เราอายนะคะ เราเขินมากเลย เปลี่ยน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  Is there any recommended song? Because I don't know what to listen to. อุ้ยฟังนี้ดีกว่าของไทม์ไทยชอบ ชอบไทม์ไทย อยากไปดูคอนเสิร์ตนางอะสเปค ตั้งแต่เด็กๆ
สำหรับเพลงนี้นะครับก็ชื่อเพลงว่าไม่
ไม่รู้จะพูดยังไงเวลาที่ใครก็เข้ามาทัก
อยากจะอยู่คนเดียวไม่ว่ายังไง
ไปติดอยู่กับซีรีส์บ้างเร็ว
ไป ได้แต่บอกไว้อยู่กับใคร
นิสัยเป็นแบบนี้ ก็คงมันเป็นอย่างนี้นะ baby ใครก็รู้
จะให้ฉันเปลี่ยนยังไง
I don't know what to do.
ได้แต่บอกไป
ได้แค่บอกไว้
อยู่กับใคร
ไม่ไหวนะ baby
สรุปว่าฉันมันไม่ดีเคยจะเปลี่ยนเลยสักทีเป็นแบบนี้มันนานจังเลยไม่อยากจะทำร้ายใครจะว่า
ยังไงฉันก็ยอม
เพราะว่าฉัน
ยังไม่พร้อม ที่จะยอมให้ใครเข้ามา ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ฉันเองก็ยังไม่ มีใคร ต่อให้ต้องเหงาสักเท่าไรนะ baby ไม่อยากจะฝืนทำร้ายใจใคร คอยเตือนตัวเองอยู่ข้างใน ว่ามันคงจะไม่มีใครที่จะแทนที่เธอได้อยู่ดี
No. Yeah.
จริงๆมาอยู่ตรงนี้นะแต่ไม่อยากหยิบมาใช้
เรื่องที่เคยได้ยินที่คนเขาพูดว่าฉันร้าย
ในคนที่พูดว่าฉันร้ายอู้
But I don't wanna talk about ได้แต่บอกไปได้แต่บอกไว้ที่เคยได้ยินมานั้นมันถูกแล้ว
สรุปว่าฉันนั้นไม่ดี
ไม่เคยจะเปลี่ยนเลยสักที นี่มันนานจังเลยไม่อยากจะทำร้ายใคร
จะว่ายังไงฉันก็ยอม
เพราะว่าฉัน
ยังไม่พร้อม ที่จะยอมให้ใครเข้ามา ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ฉันเองก็ยังไม่มีใคร ต่อให้ต้องเหงา
สักเท่าไร
นะ baby ไม่อยากจะฝืนทำร้ายใจใคร คอยเตือนตัวเองอยู่ข้างใน ว่ามันคงจะไม่มีใครที่จะแทนที่เธอได้อยู่ดี นี่ไงซื้อเร็วน้ำพริกอยู่นี่เร็วๆทุกคน ไม่รับจ้าไม่ต้องทักมานะ ไม่เอาไม่รับ ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ฉันเองก็ยังไม่มีใคร ต่อให้ต้องเหงา ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ฉันเองก็ยังไม่มีใคร